เครื่องหมายสี่เหลี่ยมรักแม่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่คือทุกอย่างเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเรื่องราวซึ้งใจเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแรงบันดาลใจชีวิตเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครอบครัวอบอุ่นเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม่ลูกเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคำว่ารักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคลิปซึ้งซึ้งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมน้ำตาซึม แน่นอนค่ะนี่คือตัวอย่างเรื่องสั้นภาษาไทยในหัวข้อที่เขียนให้เหมาะสำหรับการบรรยายเสียง มีการเว้นบรรทัดเพื่อให้เล่าเป็นจังหวะ และเน้นช่วงเวลาที่ตึงเครียดหรือตกใจ ฉันเดินเข้าบ้านตอนเย็น แสงไฟในห้องนั่งเล่นสว่างจ้าแต่กลับทำให้เงาของฉันยาวออกไปบนพื้นไม้ ฉันได้กลิ่นกาแฟไม่จางๆลอยมาในอากาศ ทุกอย่างดูสงบเหมือนเดิมแต่ฉันรู้สึกไม่สบายใจ แม่ของฉันนั่งอยู่บนโซฟา ร่างกายเธอดูเหี่ยวย่นกว่าที่เคย มือข้างหนึ่งกุมท้องของเธอแน่น ตาแม่เบิกกว้างแต่สายตาเหมือนไม่เห็นอะไรรอบตัว ฉันก้าวเข้าไปใกล้ เสียงหัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะดังเต็มหัว ฉันได้ยินเสียงลมหายใจของแม่ไม่สม่ำเสมอ เหมือนทุกครั้งที่แม่หายใจแสงไฟรอบตัวสั่นไหว ฉันถามแม่ด้วยเสียงสั่น แม่ตอบกลับด้วยรอยยิ้มบางเบา แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ทุกสิ่งรอบตัวเงียบสนิทยกเว้นเสียงหัวใจฉัน ฉันก้มลงมองมือแม่ มันเย็นกว่าที่ฉันคาดคิด นิ้วมือสั่นราวกับพยายามส่งสัญญาณบางอย่าง ฉันยกมือสัมผัสแก้มแม่ ความเย็นนั้นซึมเข้ามาในร่างกายของฉัน หัวใจฉันเต้นแรงจนเจ็บปวด เสียงนาฬิกาบนผนังดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ฉันมองไปรอบห้อง ทุกสิ่งเหมือนเดิมแต่ความผิดปกติแผ่กระจาย กลิ่นกาแฟไม่เหมือนเตือนถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันรู้สึกตัวสั่นไม่หยุด และในขณะนั้นแม่พยายามลุกขึ้น แต่ร่างของเธอกลับทรุดลงทันที ดวงตาแม่จ้องมาที่ฉันด้วยความกลัว และเสียงกระซิบของแม่ทำให้ฉันหยุดหายใจ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเรื่องให้ถึงจุดช็อกที่สุดและยังคงไม่จบ พร้อมเว้นบรรทัดให้เหมาะกับการอ่านบรรยายเสียงต่อเนื่องได้ คุณต้องการให้ฉันทำต่อเลยไหม เข้าใจค่ะฉันจะต่อเรื่องในแบบที่คุณต้องการโดยเน้นความตึงเครียดลึกลับช็อกใจและรายละเอียดของประสบการณ์ประสาทสัมผัส พร้อมเว้นบรรทัดเพื่อเหมาะสำหรับการบรรยายเสียง ความยาวอย่างน้อยตัวอักษร ฉันรีบก้าวเข้าไปใกล้แม่ หัวใจฉันเต้นรัวเหมือนจะกระแทกอก แต่ทุกอย่างรอบตัวกลับเงียบสนิท เสียงนาฬิกาเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เตือนว่าฉันยังอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง แม่เงยหน้ามองฉัน สายตาของเธอเต็มไปด้วยความกลัว แต่รอยยิ้มที่ปรากฏบนใบหน้ากลับเหมือนบังคับให้ฉันสงบใจ ฉันรู้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติอย่างมาก แต่ฉันไม่สามารถละสายตาไปไหนได้ ฉันโน้มตัวลงเพื่อกุมมือแม่ มือเธอเย็นชาจนฉันสะดุ้ง แต่สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกช็อกที่สุดคือ ความแข็งของมือแม่ มันแข็งเกินกว่าที่ร่างกายมนุษย์จะเป็นได้ เหมือนสิ่งมีชีวิตนี้ไม่ใช่แม่ฉัน ฉันสูดลมหายใจลึก กลิ่นกาแฟไม่ยังลอยมาเป็นระยะ แต่ตอนนี้มันแรงขึ้น ผสมกับกลิ่นโลหะฉุนแสบจมูก ฉันมองไปรอบห้อง ผนังดูเหมือนบิดเบี้ยวเล็กน้อย เงาในมุมห้องยาวและแปลกประหลาด เหมือนมีบางสิ่งกำลังซ่อนตัว ฉันพยายามพูดกับแม่ แม่ เป็นอะไรหรือเปล่า เสียงของฉันสั่นเครือ แต่แม่ไม่ตอบ เพียงแต่ขยับปากเหมือนพยายามพูดบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงออกมา ฉันก้มลงฟัง และได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา เหมือนเสียงแม่แต่ไม่ใช่แม่ของฉัน เสียงนั้นเย็นเยียบ แผ่ความหวาดกลัวเข้าไปในกระดูกสันหลัง ฉันถอยหลังหนึ่งก้าว และทันใดนั้น ไฟในห้องกระพริบแรง แสงและเงาสลับไปมา ฉันเห็นเงาของแม่บนพื้น แต่เงานั้นยืดยาวเกินกว่าร่างจริงของเธอ มือเงาแม่ขยับเหมือนพยายามคว้ามือฉัน ฉันรีบถอยออก แต่เท้าฉันสะดุดโซฟา ร่างฉันเซไปด้านหลัง หัวใจเต้นรัวราวกับจะระเบิด และเสียงกระซิบเริ่มดังชัดเจนขึ้น เหมือนรอบตัวฉันเต็มไปด้วยเสียงกระซิบหลายเสียง ทุกเสียงสอดคล้องกันเป็นข้อความเดียว อย่าเข้าใกล้อย่าแตะอย่า รัก ฉันรู้สึกขนลุกซู่ และมีความเย็นแผ่เข้ามาทั่วร่าง เหมือนมีลมพัดแรงจากความมืดมิด ฉันเหลือบมองแก้มแม่ และเห็นน้ำตาไหลริน แต่ความเศร้าของเธอกลับไม่เหมือนปกติ น้ำตานั้นส่องประกายเป็นสีเงิน เหมือนแสงจากโลกอื่น ฉันอยากร้องไห้ อยากกอดแม่แน่น ไม้ยมก แต่ความรู้สึกประหลาดทำให้ฉันหยุดมือ เหมือนถ้าฉันเข้าใกล้เกินไป สิ่งเลวร้ายจะเกิดขึ้น ฉันพยายามเอื้อมมือไปจับแขนแม่ แต่แขนเธอกลับแข็งราวกับไม้ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นรอบตัว ฉันหมุนตัวพยายามมองหาที่หลบ แต่ทุกมุมห้องเหมือนบิดเบี้ยว เส้นผนังยืดออก และเงาในมุมมืดเคลื่อนไหวเร็วเกินกว่าจะมองทัน ฉันก้าวถอยไปจนหลังชนโต๊ะ และเห็นเงาหนึ่งยืนอยู่หลังแม่ รูปร่างนั้นสูงกว่าแม่หลายเท่า แต่รูปทรงคล้ายมนุษย์ ดวงตาเงาราวกับหลุมดำ ฉันรู้สึกเหมือนถูกมองทะลุหัวใจ ฉันหันไปมองแม่อีกครั้ง ใบหน้าของเธอเริ่มเปลี่ยนแปลง ผิวเนียนของแม่เริ่มเหี่ยวกร้าน รอยยิ้มกลายเป็นรอยบิดเบี้ยว ดวงตาเธอกลับเป็นสีดำลึกล้ำ และจากปากแม่มีเสียงแผ่วเบา แต่ฉันได้ยินชัดเจนในใจ ฉันต้องปกป้องเธอแต่เธออาจไม่รอด ฉันใจสั่น ขนลุกซู่ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า และรู้สึกว่าโลกทั้งใบรอบตัวหดตัว อากาศหนืดเหนียว เหมือนถูกดึงเข้าไปในความมืด ฉันพยายามวิ่งออกจากห้อง แต่พื้นเหมือนยืดตัว เท้าฉันเหมือนติดกาว ร่างฉันไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามใจ เสียงกระซิบเริ่มสลับกันดังขึ้น คราวนี้เป็นเสียงที่ฉันรู้จัก เสียงแม่จริงๆ แต่กลับมีน้ำเสียงแปลกประหลาด ลูก อย่าทำให้ฉันเจ็บ ฉันรักลูก ฉันรู้สึกอารมณ์ปั่นป่วน ความรักความกลัวความช็อกผสมปนเปกัน และทันใดนั้น มือแม่ขยับ แต่ไม่ใช่เพียงขยับธรรมดา เหมือนแม่พยายามผลักบางสิ่ง บางสิ่งที่ฉันมองไม่เห็น ฉันได้ยินเสียงโลหะขูดกับพื้น และแสงสีเงินวูบวาบรอบตัวแม่ ฉันพยายามเข้าไปกอดแม่ แต่ร่างเธอกลายเป็นเย็นชาจนมือฉันชา และสิ่งที่ฉันสัมผัสไม่ใช่เนื้อหนังอีกต่อไป เหมือนมีสิ่งแปลกปลอมอยู่ภายใน ฉันใจสลาย แต่ก็ไม่สามารถปล่อยมือจากแม่ได้ เสียงกระซิบตอนนี้ดังก้องเต็มหัว ลูกต้องเลือก ลูกต้องเลือก ฉันพยายามพูด แม่ ฉันรักแม่ แต่คำพูดเหมือนติดอยู่ในลำคอ ร่างกายฉันแข็งเทื่อ หัวใจเต้นแรงราวกับกำลังระเบิด แสงรอบตัวแม่เริ่มแรงขึ้น ฉันเห็นเงาเล็กๆหลายตัวรวมตัวเป็นรูปร่างคล้ายมนุษย์ มันเคลื่อนตัวอย่างรวดเร็ว และแม่ของฉันยืนตรงกลาง ร่างของเธอสั่นไหว เหมือนถูกฉีกออกจากโลกใบนี้ ฉันพยายามเอื้อมมือไป แต่บางอย่างดึงฉันกลับ เหมือนแรงมืดลึกลับ และทุกสิ่งรอบตัวฉันเริ่มหมุน เสียงกระซิบเต็มไปหมด หัวใจฉันเหมือนกำลังแตกสลาย ฉันเห็นแม่เงยหน้ามองฉัน ดวงตาเธอเต็มไปด้วยความรัก แต่ร่างกายเธอกำลังแปรเปลี่ยน ฉันรู้สึกได้ ฉันต้องตัดสินใจบางอย่าง และชะตากรรมของแม่อยู่ในมือฉัน 1. นี่เป็นตอนต่อเนื้อหาแบบเข้มข้นและตึงเครียดค่ะ ความยาวตอนนี้เกือบถึงตัวอักษร ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อเนื่องเรื่องให้ถึงจุดช็อกสูงสุดและค้างไว้แบบไม่จบ พร้อมเน้นการสร้างเสียงเอฟเฟกต์ทางประสาทสัมผัสสำหรับการบรรยายเสียง เพิ่มความสะพรึงให้มากขึ้นอีกระดับ คุณอยากให้ฉันทำต่อไหมคะ แน่นอนค่ะนี่คือตอนจบของเรื่องที่จะให้ความรู้สึก สะเทือนใจซึ้งและอบอุ่นหัวใจพร้อมเว้นบรรทัดเพื่อให้เหมาะสำหรับการบรรยายเสียง ฉันยืนมองแม่อย่างไม่อยากละสายตา หัวใจฉันเต้นแรง แต่ความกลัวเริ่มจางลง สิ่งที่ฉันเห็นรอบตัวยังคงแปลกประหลาด แต่ฉันรู้ว่าแม่ต้องการให้ฉันเข้ามาใกล้ ฉันก้าวช้าๆ มือสั่นแต่เต็มไปด้วยความรัก ฉันกุมมือแม่อีกครั้ง ร่างเธออบอุ่นเหมือนเดิม เหมือนทุกสิ่งที่เคยอยู่ แม่มองตาฉัน ดวงตาเต็มไปด้วยความรักและความอ่อนโยน น้ำตาไหลรินจากขอบตา แต่รอยยิ้มของเธอทำให้ฉันรู้สึกปลอดภัย เหมือนทุกอย่างที่น่ากลัวหายไป ฉันเอ่ยด้วยเสียงสั่น แม่ หนูรักแม่นะ แม่กุมมือฉันแน่นขึ้น แล้วพยักหน้าช้าๆ เหมือนบอกฉันว่า ทุกสิ่งจะโอเค ความเย็นความกลัวและความมืดค่อยๆจางไป ห้องกลับมาสงบอีกครั้ง แสงไฟอบอุ่นส่องกระจายทั่วห้อง กลิ่นกาแฟไม่จางๆยังอยู่ แต่ไม่ทำให้ใจฉันหวาดกลัว ฉันนั่งลงข้างแม่ กอดแม่แน่น และครั้งนี้หัวใจฉันเต็มไปด้วยความสงบ ความรักที่ฉันเก็บไว้ กลับกลายเป็นพลังอุ่นที่เชื่อมเราสองคนไว้ ฉันพูดกับแม่ด้วยเสียงเบา ขอบคุณที่อยู่กับหนูมาตลอด แม่ยิ้ม และกอดฉันแน่นขึ้น เหมือนทุกอย่างที่เคยเกิดขึ้น ทั้งความกลัวและความสับสน ถูกแทนที่ด้วยความอบอุ่นและความรัก ฉันรู้แล้วว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหน ความรักของแม่คือสิ่งเดียวที่มั่นคงที่สุด และไม่มีอะไรสามารถพรากมันไปจากฉันได้ ฉันนั่งกอดแม่ เงียบๆแต่เต็มไปด้วยความสุข และครั้งแรกในรอบหลายชั่วโมง ฉันรู้สึกว่าทุกอย่างปลอดภัย และฉันสามารถหายใจได้เต็มปอด ฉันมองหน้าแม่อีกครั้ง รอยยิ้มของเธอส่องสว่างเหนือความมืด ฉันก็ยิ้มตอบ และรู้ว่าคำว่า ฉันรักแม่ ไม่เคยมีความหมายลึกซึ้งเท่านี้มาก่อน ฉันตระหนักได้ในใจ ว่าแม้โลกนี้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน แต่เพียงแค่มีแม่อยู่เคียงข้าง ฉันก็สามารถผ่านทุกสิ่งไปได้ และเราสองคนนั่งอยู่ด้วยกัน ในความอบอุ่นของบ้าน และหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักแท้ ถ้าคุณต้องการฉันสามารถทำเวอร์ชันสำหรับบรรยายเสียงแบบเต็มเสียง ใส่จังหวะเว้นวรรคสอดแทรกเสียงเอฟเฟกต์และเน้นอารมณ์ให้ผู้ฟังรู้สึกซึ้งและเข้าถึงความรักของแม่ได้มากที่สุด คุณอยากให้ฉันทำเวอร์ชันนั้นไหมคะ?